มาดูกันครับว่าตอนที่เราซื้อมานะครับเราได้อะไรจากไซตรอนมาบ้างนะครับผม พวก accessory ต่างๆนี่นะครับก็พวกสายแล้วก็หัว header ต่างๆนะเราจะไม่พูดถึงนะครับ วันนี้เราจะมาดูบอร์ดกันว่า โอเฟิร์มแวร์ที่ได้มาเนี่ยเราได้อะไรมานะครับอ่ะครับมาดูกันตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยมันเป็น Circuit Python นะครับดูที่ว่าเขามีตัวโค้ดอะไรให้เรามาบ้าง อ่ะก็จะมีแสงสีเสียงตามนี้นะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ จี บี แอล อี ดี เนาะแล้วก็จะมีไฟ ตั้งแต่ จี พี ศูนย์ ถึง จี พี ห้า นะครับหกจำนวน หก ตัว แล้วก็มี user switch นะครับตรงนี้แล้วก็ reset อ่าอันนี้ข้อดีคือมีปุ่ม reset เราจะมาใช้ร่วมกับปุ่ม bootloader ตรงนี้ก็ไม่ต้อง อ่าชักสายเข้าออกเพื่อจะจ่ายไฟนะครับผมคราวนี้มาดูตัว user นี่นะครับกดลงไปก็จะ ตัวนี้จะเป็น buzzer นะเป็นลำโพง อ่าแล้วก็จะมีพวก connector ที่จะเป็น ให้ user เอาไปต่อสายใช้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น อ่า serial หนึ่งนะครับผมแล้วก็ serial สองอยู่ตรงไหนไม่รู้นะมีอยู่ในนี้แหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะ ใช้เจ้าบอร์ดเนี้ย ไปติดตั้ง board manager อยู่ใน Arduino IDE เพื่อจะเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C เนื่องจากว่ามันมีตัว Wi-Fi เราจะเขียนเป็น web server นะครับผมพูดถึงสเปคสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าตัว อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้จะรันด้วยความเร็วตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เป็นความถี่มาตรฐาน เป็นความเร็วมาตรฐานนะ สามารถจะ overclock ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับผมมี Flash Memory อยู่สอง เมกแล้วก็มี RAM อยู่ สองร้อยหกสิบสี่ เค นะครับ โดยคร่าวๆจะประมาณนี้ก่อน เราไปติดตั้งบอร์ดบน Arduino IDE กันก่อน ไปตามไปดูครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ กลุ่มเพลิน Arduino และเพื่อนๆ กลุ่ม Arduino Thailand รวมทั้งนัก ดี ไอ วาย นัก Maker ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับบอร์ด rpi Pico W ใน อี พี ที่ ห้าสิบแปด เราเขียนด้วย MicroPython ในการเริ่มต้นในการเรียนรู้กับเจ้าบอร์ด Pico W ใน อี พี ที่ ห้าสิบเก้า เราได้ทำบอร์ดเป็น web server แล้วก็สามารถจะควบคุม แอล อี ดี ในการปิดเปิดได้ สำหรับใน อี พี ที่ หกสิบ เนี่ยเราจะเอาบอร์ด rpi Pico W เนี่ยเป็น เซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเขียนอยู่บนแพลตฟอร์มของ ภาษา C ของ Arduino IDE ก่อนอื่นเราต้องทำการติดตั้งไอ้เจ้าตัวบอร์ดเข้ากับบอร์ด Manager ของ IDE ก่อน มีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรตามไปดูครับ นี่ครับผมเมื่อเข้ามาที่ Arduino IDE นะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Preference ครับผม เสร็จแล้วก็ลงมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้สำคัญครับผม ตรงนี้นะผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับผมชื่อมันจะอยู่ตรงบรรทัดนี้ ตัว อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ นี่คือบรรทัดนี้นะ บรรทัดนี้อ่ะเพื่อนดูเรา capture ไปก่อนเนาะที่มาที่ไปมันอยู่ที่นี่นะครับผม github dot com slash erfilpower slash arduino pico นะครับผมอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้รายละเอียดอ่าใต้คลิปของเรานี่นะครับนี่ครับ copy เจ้าตัว JSON ไฟล์ตัวนี้นะครับผมลิงก์ของ JSON นะครับผมคลิก แล้วก็ copy ไว้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับไปที่ ในส่วนของ Arduino นี่นะครับผมตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีอยู่นะครับผมก็เอามาที่บรรทัดสุดท้ายกด enter มาจะเป็นบรรทัดว่างๆแบบนี้นะครับผมก็คลิกขวา คลิกขวาไม่ได้ Ctrl V ลงไปเลยนะครับผมก็ใส่ลงไปอย่างนี้กดโอเคไปนะครับผมหลังจากนั้นกดโอเคตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งก็เข้าไปที่ ตัวบอร์ดนะครับผมบอร์ดของเรา แล้วก็มาที่ board manager นะครับผม คลิกลงไปนะช่วงนี้มันก็จะทำการ อัปเดต เวอร์ชันต่างๆ กับบอร์ดที่เรามีอยู่นะตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยนะครับผมเมื่อมันอัปเดตเสร็จตรงนี้นะครับในช่องการค้นหาเนี่ยเราก็จะคีย์ rpi เลยนะ คีย์คำว่า rpi pico ไปก็ได้นะเว้นวรรค pico นะครับ มันจะเจออยู่น่าจะเจออยู่อันเดียวแหละนะที่เป็น rpi pico ก็จะชื่อก็จะเจอในส่วนของ Raspberry Pi Pico นะครับ slash rp สองศูนย์สี่ศูนย์นะน่าจะมีอยู่ตัวเดียว เพื่อนๆก็ทำการติดตั้งนะครับผมถ้า ถ้าท่านใดยังไม่ได้เคยติดตั้งตรงนี้มันจะขึ้นให้เราทำการติดตั้งนะอย่างผมนี่ติดตั้งแล้วในเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมก็มาดูกันว่ามันมีเวอร์ชันใดบ้างนะครับผมตัวนี้สองจุดเจ็ดจุดหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็คลิก install ตรงนี้ลงไปนะครับผมติดตั้งหรือว่าถ้า มันติดตั้งอยู่แล้วเวอร์ชันที่ต่ำกว่ามันจะมีปุ่มอัปเดตให้เราอัปเดตนะครับผมเมื่อทำการกดคลิกลงไปแล้วมันจะทำการดาวน์โหลดพวกแพ็กเกจต่างๆนะครับผม library ที่มันจำเป็นที่มันจะต้องใช้ในตัว rpi pico w เข้ามาไว้ใน Arduino IDE นะครับผมหลังจากนั้น ผมเมื่อเรากลับมาที่ Arduino IDE นะครับผมเราจะสามารถมองเห็นตัว บอร์ดของเราคือเป็น Raspberry Pi Pico W นะครับผมก็จะเข้ามาอยู่ใน listing ตรงนี้นะครับใน Board Manager ตรงนี้เนาะ นี่ครับผม มันก็มาติดอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับอ่าอย่างนี้ของผมก็จะมี อ่า Raspberry Pi Pico ธรรมดากับ Raspberry Pi Pico W ซึ่งรุ่น W เนี่ยจะเป็นตัวที่มี Wi-Fi แล้ว คือตัวที่เราจะมาทำการเขียนโปรแกรมบน Arduino IDE ในวันนี้นะครับผมก็คลิกตรงนี้เลือกไปนะครับผม คราวนี้มาดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับผม Flash Memory จะมีขนาด สอง เมกนะครับ ซี พี ยู Speed จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์สามารถจะอัพได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เนี่ย overclock ได้ถึง สามร้อย เลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า overclock แล้วเนี่ยเอฟเฟกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็รันที่ความเร็ว standard ของมันไว้ก่อนนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง debug port นะครับ ตัวนี้เอ่อ disable ไว้ได้เลยนะครับผม ซึ่งซึ่งมันจะมี serial port ให้เราใช้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นในส่วนของ Arduino IDE เครื่องของเพื่อนๆท่านอื่นเป็นอย่างไร อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าในระบบของผมเนี่ย Windows แปดจุดหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ Arduino IDE เวอร์ชันหนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งสอง จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามีวิธีการเอ่อทำ Serial Monitor ให้ใช้งานได้นะครับผม อ่ะ ตัวนี้พอร์ตจะเห็นว่าเจ้าตัวที่เราต่ออยู่เนี่ยจะเป็น คอม สี่ แต่จริงๆเนี่ย มันไม่สามารถจะใช้ได้ คือตัวเนี้ย เฟิร์มแวร์ของเจ้าตัวบอร์ดนี้มันยังเป็น Circuit Python อยู่ โปรแกรมตัวแรกที่เราจะเขียน เราจะเขียนด้วยภาษา C ลักษณะของโปรแกรมเราจะให้บอร์ด rpi pico W เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ แล้วเราสามารถจะใช้โทรศัพท์มือถือหรือเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ยกด Control LED ที่ อยู่บนบอร์ด หรือว่าจะสามารถต่อจาก LED ที่มีอยู่เนี่ยไปยัง เอ่อ I O ข้างนอก เช่นว่าไปต่อไปขับรีเลย์อะไรก็แล้วแต่เราสามารถจะทำงานควบคุมได้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน มาดูการทำงานนะครับผม ตอนนี้ก็คือเจ้าตัวบอร์ดเนี้ยนะครับผม มันได้ถูก บัดกรีลงไปนะครับผม ซึ่งจริงๆ เจ้าตัวบอร์ด rpi Pico เดียวๆ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม Cytron Thailand นะครับผมก็ได้ไปสร้างบอร์ดไอ้เจ้าตัว Maker Pi Pico Mini นะครับผม แล้วก็จะเอาเจ้าตัวบอร์ด rpi Pico เนี่ย บัดกรีซ้อนลงไปนะครับผมก็จะเห็นดังในภาพเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มันเป็น I O ต่างๆนะครับ ที่เขาทำไว้ connector ต่างๆ เอาไว้อำนวยความสะดวกในการ ใช้งานของผู้ใช้นะครับผมก็บอร์ดนี้ก็ทำงานได้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แล้วก็ connector ก็ มีอยู่ใน Accessory ก็สามารถจะนำมาใช้ได้เลยนะครับผม คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าในตัวนี้ Library มันยังไม่สามารถจะใช้ได้เยอะเหมือนกับตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับผมก็คาดว่าเขากำลังพัฒนา Library กันขึ้นมา เพราะว่า Library ที่เป็น Network เนี่ยสำคัญสำคัญเนี่ยเช่นว่า อี เอส พี Async Web Server เนี่ย ตัวนี้ของ อี เอส พี สามสิบสอง เอามาใช้ไม่ได้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าของตัวของเขาเองเนี่ยมีเป็นชื่ออื่นหรือเปล่านะครับ แต่ผมพยายามหาดูจาก รีวิวของต่างประเทศทั้งหมดไม่ใช่รีวิวสิ คนที่เข้ามาเขียนโปรแกรมนะบน YouTube เนี่ย ตามช่องต่างๆก็หาไม่เจอนะ ก็เจออยู่แค่ สอง เจ้านะสอง สอง สามเจ้าที่ยังใช้เจ้าตัว Wi-Fi ตัวนี้ ตัวเดียว และผมก็บอกได้เลยว่า Wi-Fi ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดียวกับตัวที่ใช้กับ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ true dot wifi dot h อ่า true wifi dot h ตัวนี้เป็น credential หรือว่าเป็น เอส เอส เป็นไฟล์ที่เก็บ เอส เอส ไอ ดี และ password ไว้นั่นเองนะครับผม ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีตัวนี้ก็ตรงนี้นะครับผม อ่า S S I D นี่นะครับ เปิดคอมเมนต์ออกมาเนาะ อ่าเปิดคอมเมนต์ออกมาอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น S S I D ของ Wi-Fi ของที่บ้านเพื่อนๆ แล้วก็ Password ก็เป็นของเพื่อนๆนะครับผมอ่าส่วนของผมเนี่ยใช้ include file เข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมก็เราก็ปิดตัวนี้ไปนะครับผม ตัว Wi-Fi server ประกาศ server หนึ่งตัวนะครับผม ตัว variable ต่างๆ ประกาศมาเพื่อใช้ คราวนี้เจ้าตัว อ่า Wi-Fi ตัวนี้มันมันไม่สามารถที่จะทำการส่งไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ไปได้ตรงๆนะครับเเวลาที่เราจะส่ง เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์หรือหน้าเว็บเพจนะไปให้เจ้าตัวเบราว์เซอร์ที่เข้ามาเนี่ยเออเขาจะต้องใช้คำสั่ง client.print print พันทีละบรรทัด print เจ้าตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์คือหน้าโฮมเพจไปทีละบรรทัดไปทีละบรรทัด แล้วก็จะเจอปัญหาเรื่องของอ่าพวกสันพวกตัวอักขระเช่น double quote นะไอตัวฟันหนู สอง อันเนี่ยมันจะต้องมีอักขระพิเศษมันเป็นตัวบอกมันนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ตัวไฟล์เพียวๆของ เอช ที เอ็ม แอล อันนั้นจะเป็นความยุ่งยากในการที่เราจะพัฒนาโปรแกรมนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไง นี่ครับ ถ้าเราใช้เหมือนกับที่เขาใช้กันในตัว library ที่ชื่อว่า Wi-Fi เฉยๆเนี่ยนะจะส่งหน้า เอช ที เอ็ม แอล หรือว่า index file ไปได้เนี่ยมันจะต้องทำการ client.print แบบนี้ไปทีละบรรทัดนะครับที่เห็นนี่คือตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์เนาะแต่ว่าเราไม่สามารถจะส่งไฟล์ไปได้ธรรมดา มันต้องสั่งปริ้นไปทีละบรรทัดแบบนี้แล้วความยุ่งยากมันอยู่ตรงนี้ครับผม ตัวอักขระที่มันมีเครื่องหมายฟันหนูเนี่ยมันจะซ้อนกับไอ้ตัวที่จะบอกว่าทั้งหมดนี่มันคือ string นะมันก็ต้องมาใช้อักขระพิเศษไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว backslash เนี่ยเป็นตัวบอกว่าจะต้องส่งไอ้ตัวเครื่องหมายฟันหนูตัวนี้ไปด้วย แล้วเนี่ยครับทุกบรรทัดเลยนะเนี่ยพอจะมาส่งตัวแปรอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความยุ่งยากไปหมดนะครับผมเนี่ยดูจะเห็นว่ามีลักษณะของตัวเครื่องหมายอะไรเยอะแยะหมด ปัญหาคือเวลาที่เราจะแก้ไขตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์อ่ะเอ่อเราไปทำการทดสอบหรือเขียนโปรแกรม เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ใหม่สวยๆแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาแก้ในแบบนี้ทีละบรรทัดทีละบรรทัด ซึ่งมันมีความยุ่งยากนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ได้เฉพาะไฟล์เดียวนะแบบนี้คือ เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้เป็น index ไฟล์แล้วก็ทำเนี่ยไปได้ ถ้าจะส่งไฟล์อื่น เช่นตัว JavaScript หรือตัว style นะครับ style sheet ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมานั่งทำแบบนี้นะฮะอันนี้เขาก็เลยทำให้มันอยู่ในไฟล์เดียวกัน เป็นตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เล็กๆ ง่ายๆนะครับผมในการทดสอบอทำทำเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยปัญหาเนี้ยจากเจ้าตัว library ที่ชื่อว่า Wi-Fi เฉยๆเนี่ยนะครับผมเเราในคลิปนี้เราได้แก้ปัญหานะครับ ได้ไปเขียนโปรแกรมใหม่ให้สามารถจะใช้ตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ทั้งตัวแล้วส่งไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาใช้กระบวนการแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้หายห่วงได้ในในคลิปนี้เราแนะนำและสอนวิธีการให้เพื่อนๆได้ทำนั้นในสิ่งนั้น แล้วก็สามารถจะเอา เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์เนี่ยมาวางเป็นตัวแปรตัวหนึ่งไว้ใน Sketch Code ของเราได้เลยครับผมอ่ะตามไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะมาดูโปรแกรมกันว่าเขียนอย่างไรแล้วมีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ย เราจะลองทำทำการ compile โปรแกรมแล้วดูการทำงานโปรแกรมก่อนจะได้รู้ว่าในในโครงงานนี้เราทำอะไรกับตัว rpi pico W ตัวนี้บ้างนะครับผมอ่ะขั้นแรกนะครับผมทำให้บอร์ด rpi pico W เนี่ยอยู่ในโหมดของ bootloader ก่อน อันนี้จะแตกต่างกับบอร์ดพวก อี เอส พี สามสิบสอง นะครับผม ตรงนี้คือ switch reset นะครับผม ส่วนทางด้านของ rpi pico W ตัวนี้จะเป็นปุ่ม bootloader นะที่เขียนว่า boot boot select ตัวนี้นะ boot sel เนี่ยนะวิธีการก็คือเราจะกดปุ่มนี้แช่ไว้ก่อนก็ได้นะครับผม แต่ที่หัวใจสำคัญคือกดปุ่ม reset แล้วปล่อย ในขณะที่ปุ่มนี้เรายังกดอยู่แล้วปล่อยทีหลังนะครับผม คราวนี้กระบวนการนี้มันจะเข้าสู่ bootloader ทันทีนะครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปทำการ compile โปรแกรมแล้วก็ส่งอัปโหลดขึ้นมาได้เลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้จะต้องอยู่ในโหมดนี้ก่อนนะครับผม ทุกครั้งจะต้องทำอย่างนี้นะ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัว rpi Pico อย่างเดียวไม่มีตัวบอร์ดเจ้า Maker Mini ตัวนี้เนาะ ก็ใช้วิธีการกดตรงนี้ค้างไว้แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไป มันก็คือเป็นการ power on reset เท่านั้นนั่นเอง แล้วก็ปล่อยมือตรงนี้นะครับผม ก็จะเข้าสู่ bootloader ได้เช่นเดียวกัน ในขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราอยู่ในโหมดของ bootloader แล้วนะครับผม เราจะทำการ compile โปรแกรมส่งไปเลย คราวนี้มาดูนิดนึงว่าช่องทางในการที่มันจะโปรแกรมลงไปเนี่ยนี่ครับ มันจะมาอยู่ที่ ยู เอฟ ทู board นะครับผมจะไม่เป็นอาจจะไม่เป็น COM port เหมือนกับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะอ่ะเลือกตรงนี้ไว้นะครับผม คือช่องทางที่เราจะทำการอัปโหลดโปรแกรมขึ้นไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็ทำการอัปโหลดปกตินะครับผม เดี๋ยวโปรแกรมเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้เมื่อตัว rpi pico W เนี่ยอยู่ในโหมดของ bootloader แล้วเนี่ยเราก็ทำการ compile โปรแกรม เมื่อมัน compile โปรแกรมเสร็จแล้ว มันก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปยังบอร์ด แล้วเจ้าตัวโค้ดตัวเก่าที่มีอยู่เนี่ยก็จะหายไป ก็จะเป็นโค้ดของเราแทนนะคือเมื่อเราเสียบไฟเข้ามารันนะครับบอร์ด rpi pico W ก็จะเป็นบอร์ดที่อาจจะเป็นตัวงานที่เราเขียนขึ้นมาด้วยภาษา C บน Arduino Platform ตรงนี้นะครับผมอ่ะรอมัน compile นิดนึงอ่ะเมื่อมัน compile เสร็จมันก็ทำการอัปโหลดตัวโค้ดไปยังตัวบอร์ดอีกทีนะ คราวนี้อัปโหลด done upload uploading แล้วนะครับผม คราวนี้ตัว Serial Monitor เนี่ยเราไม่สามารถจะออกทางสาย ยู เอส บี ได้ แต่ว่า ในตัวโปรแกรมเราได้เขียนให้มันไปออกทาง Serial Port หนึ่ง หรือว่าจริงๆ เขาเรียกว่า ยู อาร์ ศูนย์ ของเจ้าตัวบอร์ด rpi Pico นะครับผม ก็เลยต้องทำการเอาสายที่เป็น ยู เอส บี to ที ที แอล นะครับผม อาร์ เอส สองสอง ตัวเนี้ยเอามาใช้นะครับผม อ่ะ อันนี้เราโปรแกรมเราเขียนไว้แล้ว แต่ตอนนี้เราไม่ได้ต่อกับบอร์ดนี้ยังไม่ได้บัตรกีเนาะ เราได้ทำการทดลองแล้ว คราวนี้มาดูว่าเมื่อเราอัปโหลดโปรแกรมขึ้นไปแล้วเนี่ย เราใช้มันอย่างไรนะครับ คือโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ อ่ะ มาดูกันนิดนึง เอาเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้พอเราไม่มีตัว Serial Monitor เนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเวลามันเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เนี่ย มันอยู่ที่ ไอ พี address อะไรนะครับผม ผมก็เลยทำการเขียนโปรแกรมให้มันเป็น Fixed ไอ พี ซะนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เข้ามามันก็จะเป็น ไอ พี ที่คงที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้า นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ นี่เรา refresh ซะก่อนหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มนะครับ on นะฮะทำการกดปุ่ม off จะเห็นว่าเจ้าตัว แอล อี ดี ดวงหนึ่งที่มันติดอยู่ด้านล่างเนี่ย แล้วกระพริบเนี่ย ตัวนี้เราเขียนโปรแกรมให้มันวน loop กระพริบอยู่ เพราะฉะนั้นใน main loop ของเจ้าตัวโค้ดที่เราเขียนเนี่ย ก็จะมีอยู่แค่สอง job นะครับ job ที่หนึ่งก็คือคอยเฝ้าฟังตัว client ที่จะเชื่อมต่อเข้ามาว่าจะส่งข้อมูลเนี่ยจะส่ง on off มาเนี่ย และก็อีกหนึ่ง job อีกหนึ่งงานคือ แอล อี ดี กระพริบที่เห็นอยู่นะครับ อ่ะ นี่คือลักษณะการทำงานของโปรแกรมของเรานะ เดี๋ยวเราไปนั่งไล่โปรแกรมกันว่าไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย เออ มันทำงานยังไง ตอนนี้เห็นการทำงานไปแล้ว เรามาดูว่าโปรแกรมเราเขียนอย่างไรนะครับผม อ่ะ ก็ตัว จี พี ไอ โอ ที่เราใช้เนี่ย เออเราใช้อยู่ จี พี สอง ก็คือเจ้าตัวไฟกระพริบที่เราจะทำเป็น อ่า indicator บอกว่าโปรแกรมเราทำงานอยู่ใน loop นะ ยังวนอยู่ใน loop ตลอดไม่ได้ไปติดค้างไม่ได้ไป hang ที่ไหนนะครับ อันนี้โดยเงื่อนไขที่เราเขียนขึ้นมาเนาะ ตัว จี พี ห้า จะเป็นตัว ไอ โอ ของเราที่จะทำการ control ตัว แอล อี ดี ปิดเปิดผ่านเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับผม username password ที่บอกไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูว่าที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ แต่ผมเนี่ยได้พยายามนะครับหาทางจนสามารถเขียนโดยการที่เราสามารถจะไปหยิบ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์นะครับใดๆก็แล้วแต่นะ เช่นนี้เราไปพัฒนาตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ได้ขึ้นมาเนี่ยอย่างเนี้ย index dot html เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วสามารถจะเอาไปวางได้เลยนะครับผม หรือว่าเจ้าตัว เดี๋ยวให้ดูโค้ดนิดนึง อ่า ตัวเนี้ย เนี่ยโค้ดแบบเนี้ยคือโค้ดที่เราใช้อยู่จริงก็สามารถจะ Copy นะครับผม แล้วเอามาวางแบบนี้ได้เลย อันนี้คือความสะดวกสบายที่ผมจะ หาวิธีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งไปดูของฝรั่งทั้งหมดแล้วไม่มี ไม่มีนี่ไม่ใช่ว่าผมทำได้คนเดียวนะ คืออาจจะไม่มีคนทำเพราะว่าเราเนี่ยเบื่อที่จะไปนั่งใช้คำสั่ง client.print ไปทีละบรรทัดเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่บรรทัดเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไฟล์ html แบบนี้มาวาง แล้วก็ยังสามารถทำงานได้ปกตินะครับผมในการที่จะส่ง ไฟล์ต่างๆ ไปให้เจ้าตัว client ที่ร้องขอเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์แล้วมีสไตล์มี JavaScript อยู่ในนี้นะครับผม อันนี้เรียกว่าปกติเหมือนกับ ที่เราใช้ library ที่ชื่อว่า E S P Async Web Server เลยเนาะเอออันนี้แต่ว่าตอนนี้เราใช้ Wi-Fi ตัวเดียวนะ เราใช้ตัว library ที่ชื่อว่า wifi.h ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม สามารถจะเอา html ไปวางเนี่ยมีฟังก์ชันต่างๆ เรียบร้อยนะครับผม ถ้าพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นเลยว่าเราสามารถจะทำ Wi-Fi Manager ได้แล้ว ในการที่จะเอ่อ config ค่าต่างๆนะครับผ่านหน้าจอเบราว์เซอร์ เข้าไป โดยที่เราไม่ต้องมาทำ hard code อีกนะครับผม แต่ว่าในเวอร์ชันนี้ขอแค่ เป็น web server pure ๆก่อนนะครับผม จากนั้นก็มาดู Setup นะครับผม serial begin ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่ามันหาทางออกไม่ได้ ตอนนี้จะสังเกตว่าถ้าเรา อัพเฟิร์มแวร์ผ่าน Arduino IDE ไปแล้วเนี่ย มันจะมองไม่เห็น COM port แล้วนี่ครับ Serial port มันจะหายไปแล้วนะ Serial port มันจะไม่มีแล้ว นะครับผม มันนี่ตัวอัปโหลดมันจะอัปโหลดผ่านตัว default ยู เอฟ ทู ตัวนี้ไปแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ ตัวเฟิร์มแวร์มันเป็นตัวใหม่ของเราไปแล้วนะครับผม ไอ้เจ้าตัวที่จัดการเกี่ยวกับ ยู เอส บี port ก็ไม่มีไปแล้วด้วยเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็ นะ ตัวที่ผมไปหาทางนะครับที่จะเอามาใช้เรื่องของ serial port ในเอ่อสองอันที่มันเหลืออยู่ สอง ช่องที่เหลืออยู่ ก็เพื่อนๆต้องมาดูตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่า อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ คือตัวชิปเนี่ยนะ จะ provide อ่า hardware serial หรือว่า UART เนี่ยได้อยู่ สอง ช่องนะครับผม สอง UART ก็คืออ่า serial หนึ่ง คือ UART ศูนย์ นี่นะเขาเขียนไว้เลยนะ serial หนึ่ง หมายถึงตัว library ที่เราเรียกใช้ serial หนึ่ง เนี่ย มันคือ UART ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีว่า UART ศูนย์ มันอยู่ที่ไหนเนาะ serial สอง ก็คือ UART หนึ่ง นะครับ UART หนึ่ง และก็ วิธีการที่จะเรียกใช้เรายังสามารถที่จะย้ายขานะครับผมไปไว้ตามขาต่างๆ แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงว่าต้องเป็นขาที่เขากำหนดไว้นะ โดยใช้คำสั่ง serial หนึ่ง set rx แล้วก็ pin ที่จะใส่ลงไปเป็น pin เท่าไหร่ serial สองอ่ะ serial หนึ่ง set tx pin เท่าไหร่ แล้วก็ serial begin ใส่ baud rate ธรรมดานะครับผมอ่ะเพื่อนๆจำ pattern ตรงนี้ไว้ แล้วก็แหล่งข้อมูลที่ มาดูเกี่ยวกับ rpi Pico ที่จะเขียนบน Arduino เนาะก็มาดูที่นี่ครับ Arduino arduino ขีด pico read the docs io นี่นะครับเพื่อนๆตรงนี้น่าจะมองเห็นอยู่นะจำตรงนี้ favorite ไว้เลยเนาะตรงนี้เนาะโอเคคราวนี้ไปดู pin out นิดนึงนี่ครับเพื่อนๆเอ่อเจ้าตัว serial หนึ่ง หรือเรียกว่า ยู อาร์ ศูนย์ นะครับให้ดูตามนี้ให้ดูชื่อตรงนี้นะครับ ที เอ็กซ์ ศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยคือ ยู อาร์ ศูนย์ มันคือ serial หนึ่ง ที่เราจะเรียกใช้ในโปรแกรมทำไมมันย้อนแย้งกันแบบนี้ไม่รู้นะครับแต่เขาเขียนไว้อย่างนี้แล้วครับกำหนดไว้แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัว ยู อาร์ ศูนย์ เนี่ยมันอยู่ที่ไหนได้บ้างนะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะขา ดี ศูนย์ ขา ดี หนึ่ง เป็นขาเอ่อ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะอยู่ที่ไหนได้อีกนี่ครับผมตรง connector ตรงนี้ on board เรานะบน connector ตรงนี้ก็จะมีเป็น connector ที่เราสามารถจะเสียบเอา header ไปเสียบแล้วเอาสายมันมาใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็น ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง อยู่เนาะเสร็จแล้ว ยู อาร์ หนึ่ง คือ serial สอง มันอยู่ที่ไหนได้บ้างตัวสีแดงนี่ครับผม ที เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น ยู อาร์ หนึ่ง เขาจะมีอยู่สองจุดนี่นะครับ connector ตรงนี้ จะเป็น ยู อาร์ ศูนย์ ยู อาร์ หนึ่ง เป็น connector ตรงนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ไม่ใช่นะครับ connector อีกตัวตรงนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นคือเวลาเราจะย้ายนะครับผมใช้คำสั่ง set rxtx pin เนี่ยดูนะครับผมอยู่ตรงนี้หนึ่งที่นะครับผมสำหรับ serial หนึ่งนะ serial หนึ่ง ยู อาร์ ศูนย์ นะตรงนี้หนึ่งที่ตรงนี้อีกหนึ่งที่เป็น connector และตรงขา สิบหก สิบเจ็ด นี่นะครับสีเหลืองนี้นะเป็น ยู อาร์ ศูนย์ หรือ serial หนึ่ง นะครับผมจำให้ดีตรงนี้อย่าสับสนนะครับถ้าสับสนกลับมาดูคลิปของผมตรงนี้ใหม่เอ่อเวลาเรียกในซอฟต์แวร์เขียนว่า serial หนึ่ง begin เนี่ยมันหมายถึง ยู อาร์ ศูนย์ ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็น ที เอ็กซ์ ศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่เป็น ที เอ็กซ์ ศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ อยู่ตรงไหนได้บ้างนี่ครับมาทำเป็น connector ตรงนี้ไว้ให้แล้วนะครับไซตรอนประเทศไทยได้ทำบอร์ดตัวสีม่วงๆนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มี connector สามารถจะต่อสายเอาไปใช้ได้เลยเนาะไม่ต้องบัดกรีและก็อีกตัวหนึ่งคือขา pin จี พี ไอ โอ ที่ สิบหก สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับผมอยู่มุมบอร์ดตรงนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามุมบอร์ดตรงนี้มันจะมีขา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แล้วก็ ground อยู่ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็มุมล่างนี้ก็เหมือนกันนะมี อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แล้วก็ ground นะครับตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผมขา สิบสอง สิบสาม นี่ยังเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่ผมไม่เลือกให้มันออกตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมี แอล อี ดี อยู่เราสามารถจะใช้ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวเอ่อทำเป็น indicator ต่างๆได้นะครับผมผมก็เลือกที่จะมาออกตรงนี้นะเพราะตรงนี้ขา สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยน่าจะไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไรนะครับผม